พี่เอกผมพี่ฝนยาวมากแล้วอะ
เออแล้วไงต่อ
ตัดผมสักหน่อยดีไหมอะ
ไม่ดีมั้ง
ทำไมอะผมมันยาวเกินไปอะดูดิมันยาวจนจะถึงขาถึงเข่าแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ไปตัดผมกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าพี่เอกว่าไม่ดีมั้ง
เอาหน้าเอาหน้าลองไปตัดผมหน่อยก็แล้วกัน
เออเอางั้นจะตัดใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ้าว
พี่เอกร้านตัดผมไม่มีใครอยู่เลยอะ
ใช่เขาไม่มีคนอยู่วันนี้
ไม่มีคนอยู่เหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำให้พี่ฝนหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ดีมั้ง
เอาหน้าตัดให้หน่อยก็แล้วกันก่อนตัดต้องมาสระผมก่อน
แล้วแต่เอางั้นก็เอาอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวสระผมให้หน่อยนะ
เออ
สระเลยสระเลย
เดี๋ยวขยำขยี้ดึงเข้ามานี่อยู่เฉยๆดิ
เสร็จยังอ่ะ
ยังนี่เพิ่งจะเอาลงแชมพูสระผมเนี่ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
ต้องเกาแรงหรือเกาเบาอ่ะ
เกาแรงๆเลยขยำขยี้ไปเลย
เกาแรงๆเลยเหรอ
เออแรงๆไปเลย
เดี๋ยวต้องมีการนวดผมก่อนพี่ฝน
เรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง
เดี๋ยวขอพี่เอกนวดผมก่อนนะ
โอ้ไม่ใช่อันนั้นแล้วพี่เอกไม่ใช่แล้ว
นว ดผม
ไม่ใช่อันนั้นแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวมาตัดให้หน่อยดิมาตัดผมให้หน่อย
ตัดที่ไหนกัน
เนี่ยตัดตรงเนี้ยตัดเนี่ยตัดออกไปเลยนะ
ตัดเลยนะ
ตัดออกไปเลยชึบชึบชึบนะ
ตัดอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ตัดเลยตัดเลย
เฮ้ยมันอุปกรณ์ตัดมันไม่ถูกต้องเนี่ย
มันต้องใช้อะไรอ่ะ
มันต้องใช้อันนี้แล้วนี่มาตั
ใช้อะไรเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นแล้ว
ดผม
โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ตัดผม ทำไมอ่ะ
พี่เอก ทำไมผมพี่ฝนถึงกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยทำไมตัดแล้วพี่ฝนกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
มันไม่ถูกสีใช่ไหม
ไม่ถูกสีเลย
งั้นมานั่งย้อมตรงนี้มา
นั่งย้อมตรงไหน
เนี่ย
ย้อมตรงนี้เหรอ
ย้อมยัง
ย้อมผมเหรอ
ย้อมเลย
ย้อมสีอะไรอ่ะสีแดงเหรอ
เอาสีอะไรก็ย้อมไป
สีนี่เหรอสีแดงเนี่ยนะ
เดี๋ยวย้อมผมใช่ไหม
เอาย้อมเลยย้อมเลย
เป็นไงมั่งอ่ะ
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
ย้อมเสร็จยัง
ย้อมเสร็จแล้วเป็นไงมั่งอ่ะดูดีเปล่า
หรอ ก็แปลกๆอยู่นะ
ดูดียังอ่ะ
มันเป็นทรงที่ต้องการยังไง
พี่บอลคิดว่าพี่เอกเนี่ยเป็นช่างทำผมไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าตัดไม่เป็น
ตัดไม่เป็นเหรอ
เออ
โอ้แล้วทำไงดีอ่ะทีเนี้ยร้านตัดผมไม่มีใครอยู่เลยอ่ะดูดิ
วันนี้เขาเป็นวันประชุมช่างตัดผมโลกว่ะเนี่ย
วันหยุดแห่งชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้เอางี้ดีกว่าพี่เอกทำผมไม่ได้เรื่องเลยไปหาร้านตัดผมร้านอื่นดีกว่า
เฮ้ยเรื่องมากจริงๆ
ไปออกไปนอกเมืองกันดีกว่า
เอามาขึ้นรถมา
โอ้ดูผมเผ้าเขาสิโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยดู
โอ้
<laughs> ตัดผมยังไงให้ผมเป็นแบบนี้
จะไปรู้ได้ไงอ่ะไปทางไหนอ่ะไปทางนี้ละกัน
ไปทางนี้ก็แล้วกันไปเราไปนอกเมืองกันดีกว่า
เอาไปนอกเมืองใช่ไหม
เอาไปนอกเมืองไปนอกเมือง
โอเคงั้นเราไปนอกเมืองไปทางนี้นะ
โอเคโอเค ไปกันเลย โอ้โหพี่เอกร้านตัดผมร้านนี้เป็นร้านใหม่ซะด้วยสิ
มันไม่ใช่คนตัดผมนี่นะ
อ้าวแล้วใครตัดผมให้เราอ่ะ
รู้สึกเขาจะใช้ AI ในการตัดผมอ่ะ
AI นี่หุ่นยนต์เหรอ
หุ่นยนต์ดูเพื่อนดิ
โอ้ ดูท่าทางน่าจะตัดดีนะเนี่ยดูเด็ดูเด็โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นนี่นี่ไม่
พี่ฝน มันต้องหยอดเหรียญด้วยเปล่า
ต้องหยอดเหรียญเหรอแล้วเอาเหรียญจากไหนมาตัดผมอ่ะ
ไม่รู้แต่ดูคนนี้ดิเขาจะโดนตัดผมเขาร้องไห้ด้วยอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะพี่เอกร้องว่าอะไรอ่ะ
ร้องว่าอะไรไม่รู้แต่ว่ารู้สึกเขาจะแข็งทื่อไปซะแล้ว
เอ้าแสดงว่าหุ่นยนต์ตัดผมร้านนี้ต้องมีปัญหาแน่นอนเลยอ่ะ
สงสัยจะโดนไวรัสแน่นอนอย่างนี้ดูทรง
โดนไวรัสงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันทรงผมอะไรทำไมเขาตัดผมเป็นแบบนี้อะแย่จุงเบยอ่ะพี่เอก
โอ้พี่ฝนดูนี่ดี
ดูอะไรเหรอ
ตรงนี้มีแขนหุ่นยนต์หลุดอยู่นี่ชำรุดอยู่ตรงเนี้ย
แขนหุ่นยนต์ขาดเหรอ โอ้อย่างนี้แย่แล้วร้านนี้ดูท่าทางจะไม่ดีอ่ะพี่เอกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
โอ้ยแล้วตรงที่หลุดอยู่นี่กระจกเขาก็หลุดด้วยนะพี่ฝน
เดี๋ยวนะประตูอ่ะประตูมันล็อกอ่ะ
ฮะ
ประตูล็อก
แล้วใครเอาตะปูมาตอกตะปูพูดอะไรเนี่ย
เอาประตูมาตอกตะปู
เอาตะปูมาตอกประตู
เออถูกแล้ว
โอ้งง
เดี๋ยว แล้วทำไงอ่ะประตูล็อกอ่ะ
ประตูล็อกเราต้องออกทางอื่นแล้วเนี่ย
ออกทางอื่นเหรอออกทางไหนอ่ะ
พี่เอกเห็นกระจกมันหล่นลงมาแล้วมันมีรูลอดอยู่ตรงนี้ด้วย
กระจกหล่นเนาะ มีรูลอดตรงไหนลอดตรงเนี้ยเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยนั่นไงมีเพื่อนวิ่งไปทางนู้นแล้วเพื่อนกระโดดกรีดกราร์ดกันอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
เพื่อนกรีดการ์ดเหรอ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
วันนั้นเข้าไปดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าทางจะกรีดการ์ดของจริงแล้วอ่ะพี่เอก
พี่ฝนพี่เอกเห็นหัวโหลกอ่ะ
นี่ไงเห็นหัวโหลกจริงด้วยอ่ะ หัวโหลกของจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร้านตัดผมแห่งนี้เนี่ย
โอ้โหก็น่ากรีดกราร์ดอยู่นะ
โอ้โห ช่วยด้วย
โอ้ดูเพื่อนดิ
เดี๋ยว เพื่อนหัวหลุดไปแล้วอ่ะ
เพื่
ทำไงดีอ่ะ
อนตัวขาวซีดเลย
ตัวซีดเลยตัดผมจนตัวซีดเลยอ่ะ
พี่ฝนนี่น้ำอะไรน้ำบาร์บีคิวเหรอ
ดูท่าทางน่าจะเป็นลาวา
น่าจะเป็นลาวางั้นโดดข้ามดีกว่าอย่าไปรีรอกันเลย
งั้นเราอย่ารีรอเราหาทางออกไปจากร้านตัดผมร้านนี้กันเถอะดูท่าทางแล้วอ่ะนะ AI น่าจะขัดข้องอ่ะหุ่นยนต์ชำรุดหรือเปล่า
นี่ไงเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ทำอยู่ตอนเนี้ยก็กลายเป็นลูกกลิ้งหมุนติ้วติ้วติ้วตรงเนี้ยแล้วเราก
โอ้โหโอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
็ เกือบตุยเนี่ย
แสดงว่าร้านตัดผมมีปัญหาดูทรงผมหล่นลงมาจากท่ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตัดทรงผมดีๆกลายเป็นหัวโกนไปหมดแล้วเนี่ย
ระวังให้ดีระวังให้ดีเดี๋ยวหัวเราจะโกนไม่มีผมซะนี่ ฮึบ อะชึบอึบ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็วเข้าพี่เอก
เกือบปุย
เฮ้ยจะว่าไปเดี๋ยวนะพี่เอก
ฮะ
จอร์จหายไปไหนนี่
จอร์จไม่ได้เข้ามาด้วยเหรอ
เดี๋ยวจอร์จหาย จอร์จหายไปเฉยเลยหรือว่าหุ่นยนต์ยาวจอร์จไปแล้วอ่ะ
อาจจะโดนจับตัวไปแล้วก็ได้อะนะ
โอ้หุ่นยนต์จับตัวจอร์จของพี่ฝนไปแล้วทำไงดี โอ้พี่เอกตัวติดไฟ
โอ้โห ไหม้ต่อหน้าต่อตา
ตัวติดไฟอ่ะ
งั้น ไปอีกรูดีกว่า
เฮ้ยตัวติดไฟเฉยเลย
ก็มันเป็นน้ำลาวาไม่ใช่หรอ
เป็นท่อลาวาเหรอ
ลาวามันไหลทะลักในท่อน้ำล้นมาเนี่ย
โอ้แย่จุงเบยร้านตัดผมอะไรทำไมมีลาวาแล้วนี่มีระเบิด
เฮ้ย อันนี้มันคือ TNT นี่นะ
นี่ระเบิดอ่ะ
เขามีให้เราเก็บไว้ด้วยพี่ฝน
ให้เราเก็บเหรอแล้วเอาไปจุดตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ระเบิดโอ้นี่ไง
นี่ไงตรงนี้ไง
จุดตรงนี้เลยโอ้โหโอ้โหระเบิดตุ้มเลยตุ้มเลย
ไม่ตุ้มสักทีอ่ะอุ๊ย
ตุ้มมา ตุ้มยัง
ตุ้มยังตุ้มแล้ว
ตุ้มแล้ว <laughs> ตุ้มแล้วเราไปไหนต่อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เชือกไง
เราต้องไต่เชือกขึ้นไปเหรอ
ใช่ต้องไต่เชือกขึ้นไปข้างบนมันเหมือนมันมีรูอะไรบางอย่างนะที่มันทะลุลงมานะ
นี่มันใช่ร้านตัดผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห อุปกรณ์ตัดผมแสดงว่าต้องมีปัญหาแน่นอนเลยอ่ะดูเด็
อันนี้มันคืออะไรคือฟันของไอตัวนี้ตัวเครื่องตัดผมอ่ะ
อันนี้คือหวี
หวีที่ไหนมันคือฟันของปัตเตอร์เลียน
ฟันแบตเตอรี่เหรอ
ใช
แสดง่ว่ามันคมมากแล้วพี่เอกตัวแตกไปแล้วอ่ะ
ตัวแตกจริงๆฟันปัตเตอร์เลียนมันจะสีกันไปสองอันสั่นๆๆแล้วมันก็จะตัด
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอก ข้างหน้ามีหุ่นยนต์
เฮ้ย ทำไมพี่เอกตุยอ่ะ
ขยับออกมามันมีหุ่นยนต์ที่ยิงเลเซอร์ได้อ่ะ
ใช่มันยิงใส่พี่เอกเมื่อกี้เนี่ย
ยิงเลเซอร์ใส่ระวังนะ
เนี่ยมันยิงใส่เฉยอ่ะ
ยิงปืดปาดนี่ไงยิงแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
แล้วยิงใส่เราทำไมอ่ะ
ก็มันต้องการกำจัดเราแน่นอนเลยเกือบไปเกือบตุย
เอ้ย โดนยิงด้วยตกด้วย
พี่ฝนถึงแล้วต้องหลบเลเซอร์ก่อนหลบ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 นี่
โอ้ย
เนี่ยหุ่นยนต์จัดการเราน่ะ
แล้วพี่ฝนหลบมาโดนพี่
หลบมาโดนพี่เอกเหรอ
เออ
<laughs> โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวเฉียวไปนิดเดียวเร็วเข้าพี่เอกเร็ว
อย่าหลบไวมันยิงหลบพี่ฝนมาโดนพี่เอกด้วย
มาเร็วๆมาเร็วๆตรงนี้เร็วโดดมาเร็วๆรีบโดดมาอยู่เฉยไม่ได้เห็นไหม
อืม เออ เออเออเฮ้อโดนอีกแล้ว
มันไม่ได้ยิงพี่เอกตกแล้วพี่เอกหล่นลงไปเอง
มันโดนยิงแล้วมันเลยหล่นน่ะ
ก็พี่เอกกระโดดลงไปเองอ่ะ
เนี่ยพี่เอกพยายามจะวิ่ง
โอ้โหเฉียว หัวไปนิดเดียวฮึบเร็วโดดมา
โดดแล้วถึงแล้ว
โดดมา ถึงแล้วเร็วๆไปเร็วเข้า
นี่อะไรเนี่ย
ตารางหมากรุกตารางหมากฮอต
หมากฮอตใครอ่ะ
หุ่นยนต์เนี่ยโอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไปเกือบตุยเนี่ย
อ๋อ
โอ้นี่ตรงนี้มันมีน้ำมาเนี่ย หุ่นยนต์ทำน้ำหก
หุ่นยนต์ทำน้ำหกหรือใครทำน้ำหกใส่หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ทำน้ำหกหรือเปล่ามันก็เลยช็อตอ่ะ
มันน้ำหรือเจลพี่ฝนมีหวีติดอยู่ด้วย
อึ๊บโอ้หลบแล้วหลบแล้วโอ้โหดูดิดูหุ่นยนต์ดิ ตัวใหญ่ใช่ไหมเลยอ่ะ
หุ่นยนต์อะไรเนี่ย
หุ่นยนต์เลเซอร์ตัดผมได้อ่ะแสดงว่าร้านนี้จะต้องเอาเลเซอร์ไว้สำหรับตัดผมแน่นอนเลย
อันนี้ มันเป็นหุ่นยนต์ barber แน่นอน
หุ่นยนต์ barber แล้วโดนไฟช็อตโอ้รีบไปกันดีกว่า
อ๋อเรารีบไปกันดีกว่า
โอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย
ทำไมมันมืดอ่ะพี่ฝนไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่ข้างหลังเนี่ยตัวอะไรหรือเปล่าจะมีตัวอะไรวิ่งใส่เราไหมโอ้ตกใจหมดเลยเพื่อนเพื่อนมา
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
หุ่นยนต์ barber ขี่รถ ขี่รถอะไรมา
รถขนของอะดิว้า
ขี่รถขนของเอามาแล้วแย่แล้วหุ่นยนต์โอ้โหโดนไถเข้าไปเต็มๆ
มัวแต่ดูคัตซีน
<laughs> หุ่นยนต์ไถเราแล้วอ่ะ
พี่ฝนต้องชิดขวามา
ชิดขวานะชิดขวา ชิดขวาริมขวานี่นะ
แล้วก็กระโดดข้ามมาเลย
โดดไปเลยนะเพียกไปแล้วเหรอ
โดด พี่เอกขึ้นมายืนตรงนี้แล้วพอเขามาปุ๊บเราก็กระโดดไปเลย
เขามาปุ๊บโหมาแล้วนี่ไงนี่ไงหุ่นยนต์ขนของนี่ไงติดกล่องแล้วเนี่ย
ไปดิไปดิ ก็ไปดิไป
ไปแล้วไปแล้วพวกเราต้องรีบไปแล้วหุ่นยนต์มายังหุ่นยนต์ตามมาไหม
เออ ก็ติดไงติด
หุ่นยนต์ตามมาไหมติดไหม
หนักเขาหนักเขาหนัก
อ๋อ ติดของเลยมาไม่ได้นี่ มีต่อไหมเนี่ยโอ้สว่างแล้ว
อันนี้เป็นแท่งกลวยอ่ะ ไปยังไงอ่ะ
สว่างพอดีเลย เราต้องไปทางไหนเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนกล่องเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว มาเลยมาเลยมาเลย
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
โอ้พี่ฝน
ฮึบ จะตัดผมทั้งทีทำไมต้องเจออะไรที่มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลา
นี่เรามาตัดผมหรือเราไปแข่งซีเกมเนี่ย
โอ้โหโอ้โหต้องกระโดดข้ามไป ฮึบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว เนี่ยอะไรเนี่ย
พื้นมันแตก
พื้นมันแตกเหรอโอ้โหหุ่นยนต์มาหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนหุ่นยนต์กำลังไล่ตามเรามาฮึบ
โอ้เกือบปุยเขาบอกว่าให้เรากดตรงนี้ลงโอ้นี่ไง
เราต้องปลดล็อก ปลดล็อกประตูลง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อะไรนั่น
เดี๋ยว
green light red light แย่แล้ว
คุ้นๆนะ มันคุ้นๆอยู่นะ
นี่มันยองฮีเหรอใช่ยองฮีเปล่า ฮะ ยองฮีหรือเปล่า
เดี๋ยวไปทดสอบดูดิ
ทดสอบดิ red light green light มาแล้วเขียวเขียวเขียววิ่งได้เขียวเขียวกินยังกินยังกิน
เดี๋ยวก็วิ่งดิ เอ้ยเกือบไปเกือบไป
ห้ามขยับห้ามขยับ ห้ามขยับทุกคนนั่นเพื่อนขยับแล้วโดนเลยตุยวิ่ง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 ทุกคนวิ่งอย่างนี้ต้องวิ่งแล้ว
ต้องวิ่งอย่างเดียวเลย
red red light red light
<laughs> แอบหลังต้นยาก่อนพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เกือบไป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 อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังนี่ โอ้เกือบโดนเกือบโดนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วหุ่นยนต์
มาแล้ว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 
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เดี๋ยวแอบหลังต้นหญ้าก่อนแอบก่อนแอบโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
นี่ มาเร็วมาเร็ว
<laughs> เกือบตุยเกือบตุยเดี๋ยวแอบหลังก้อนหินก่อนแอบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทำไม
โอ้ว่าจะไปแอบหลังก้อนหินสักหน่อย
แล้วเข้าไปทำไมล่ะวิ่งมาตรงๆดิ
<laughs> ไม่ทันแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่วิ่งได้วิ่งได้อยู่วิ่งได้ นี่เดี๋ยวเผชิญหน้าแป๊บนึงก่อนนะ แดงแล้วเขียวแล้วเขียวเขียว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เขียวเขียวเขียวเมื่อกี้สะดุดก้อนหินหกล้มมาพี่เอกนี่แม่เกือบไปก้อนหินเนี่ยสะดุดเกือบไปเลย ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสะดุดต้นหญ้าล้มอีกทีเดี๋ยวหยุดก่อน หวาดเสียว หวาดเสียวนะหวาดเสียว อีกรอบนึง เร็วเร็วจะวิ่งแล้วนี่เลยเขียวเขียวเขียวมันจะแดงไหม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  โอ้ผ่านผ่าน
รอจนหลับ
<laughs> ผ่านแล้วเฮ้ยผ่านจนได้นึกว่าจะไม่ผ่านแล้วซะอีก
กว่าจะผ่านมาได้
เอาไปเร็วพวกเรา
พี่เอกแทบจะหลับอยู่แล้ว
โอ้โหนี่เจอน้ำกรดอ่ะ
โอ้น้ำกรดน้ำกรดน้ำกรด
เฮ้ยน้ำกรดเลยน้ำกรดเหมือนนางเงือกเลยอ่ะ
ใครมาเทลงไปตรงนี้เนี่ย
เนี่ยพี่เอกน้ำกรดยี่ห้อเดียวกับของนางเงือกเมื่อวานเลยอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
เพราะเมื่อวานพี่ฝนดูอยู่นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ฝนนั้น
แล้วอันไหนอ่ะ
สีอะไรเนี่ย
สีแดงเหรอเฮ้ยสีแดงผ่าน
อ๋อสีแดงผ่านทำไมสีแดง
สีแดงแล้วไปสีเขียว
สีแดงก็ไปสีเขียวอ่ะ
สีแดงแล้วไปสีเอ้ยหล่น
หล่นไงพี่เอกสีฟ้าหล่น
<laughs> หล่นไหมหล่นเหมือนกันงั้นต้องเป็นสีชมพูแล้วล่ะ
หล่นน่ะ สีชมพูหรือสีม่วง
สีม่วงเปล่านี่สีม่วง
สีแดง
สีแดงสีม่วง
สีม่วง
สีอะไรดีอ่ะทีนี้เลือกไม่ถูกเลย
สีดำเลยสีดำหล่น
สีดำหล่นน่ะสีขาว สีขาวสีขาวสีขาวไม่หล่น
เอานะสีแดง
สีแดง สีชมพู
ตกลงชมพูหรือม่วงเนี่ย
ม่วงแล้วก็มาสีขาว
สีขาวไอ้นี่ถึงไดเป่าผมแล้ว
ถึงได้เป่าผมมันร้อนนะมันร้อน
เอานะไปนะ
ไปแล้วเหรอ เอาไปก็ไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
ไม่มีอะไรเหรอเอานี่ไงปะโถ
ตัวขาด
ปะโถเอ้ย
คาตาเลย
ขาดเลย ไดเป่าผมร้อนจัด
มาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วพวกเราจะถึงแล้วประตูนี้ออกได้เปล่า
ประตูนี้ก็ล็อกอยู่นะ
ประตูนี้ล็อกไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ต้องมาประตูนี้แล้ว โอ้
ประตูนี้เหรอ
เดี๋ยวนะประตูนี้ไงว่าแล้วเชียวประตูนี้จะต้องวิ่งเร็วแน่นอน
โอ้ประตูสปีดไปนะ
ไปแล้วเหรอ
ปิ้ว
ไปเลย
เฮ้ยมันหยุดได้อยู่
มันหยุดได้อยู่มีพวกเราเนี่ยไม่หยุดเอง
เฮ้ยมันหยุดได้อยู่เอ้ย
มันหยุดได้อยู่แต่พวกเราไม่หยุดเราจะไปทีเดียวเลยถึงเลยนี่ถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกโดนน้ำย่อย
ถึงแล้วทุกคน เพกเร็วเข้าเร็วเข้า
พี่เอกโดนน้ำย่อยพี่เอกกำลังกระโดดอยู่มันจะหล่น
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวเชียร์
มันเกือบหล่นนะพี่ฝน
เร็วเร็วเชียร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่
โว้
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาถึงแล้วเราก็รีบไปกันดีกว่า
ดีนะเกือบตุยแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้ามันมีลูกหินหล่นลงมา
แล้วเราจะหลบไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อมันอยู่แค่นั้นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อมันอยู่แค่ตรงนั้นใช่ไหม
อยู่แค่ตรงนี้ก็สบายแล้ว
โอ้โหกรรไกรอันใหญ่เบ้อเร่อเลยโอ้อันนี้มันต้องหล่นมา
เราต้องรอ อ๋อเขาจะกิ้งมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้กระโดดมาได้นี่โดดได้อ๋อเออโอ้โดนน้ำกรด
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
โดนน้ำกรดหล่นลงไปตุยแล้ว
เอามาใหม่มาใหม่
มาใหม่นะมาใหม่ฮึบ อันไหนเนี่ยติกไหนโดดได้เนี่ย
นี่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 มันจะมีแบบเป็นแง่งๆอย่างเงี้ย
ฮึบ เป็นแง่งๆอันนี้โดดไปฮึบ
save เอาไงดีอ่ะ
เอาแล้ว
อันนี้จะไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันมีทางหลบไงเนี่ยมันมีทางหลบโอ้โห
อ๋อเขามีทางเบี่ยงอะเราต้องเข้าได้ซ้ายขวาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ไปคนละข้างคนละข้างคนละข้าง คนละข้างเนี่ยคนละข้างแอบแอบแอบ
มีตัวอะไรไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาเร็ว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 
รีบไปรีบไปรีบไปขวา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 แอบ้แอบแอบแอบโอ้ทันทันทันรีบไปรีบไปรีบไป
เฮ ยอันนี้ทันไหมเนี่ย รีบไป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 
เร็ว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 ขวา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 ลงมาแล้วโอ้
เอ
ย้โอ้ยทัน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 
ย เกือบไปเกือบไปนี่มันเอาไม่มีแล้วอ่ะ
มันนี่ไม่มีแล้วขวาเลยพี่เอกขวาขวา
ขวาเลยนะขวาเลยขวาเลย
ตีขวาประตูขวามาเลย
เฮ้ยเฉียด
มายังนั่น
ทำไมแค่เฉียดเฉียด
ตุยเลยอ่ะเดี๋ยวยืนรอตรงนี้นะ
โอ้โหรู้งี้
โอ้ถ้าออกไปเราก็น่ากลัวชะมัดเลย
พี่เอกไปทางขวาก็ดีอะ
มาเร็วมาเร็ว
ลังวิ่งอยู่
นี่แอบยืนรออยู่ตรงเนี้ย
พี่เอกอยากได้ปุ่มวิ่งมากๆเลยนะ
โอ้ยตุยแน่นอนเลย
เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ขวาขวาเลยขวา
นี่ตอนนี้พี่เอกวิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยอึ๊บ
ขวาเลยโอ้โหนิดเดียวเฉียวไปนิดเดียว
วิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยตอนนี้วิ่งข้างบนล้วนๆเลย
มาเร็ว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 ลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาลงมาเข้าเลยโอ้โหเกือบไปเดี๋ยวนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้เกือบปุย
นี่มันมีแท่นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
แล้วเราจะเข้าไปกันดีไหมอ่ะ เอาไปแล้วเหรอ
อ้อ
โดนดูดไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกจมมาโผล่ที่อะ
อะฮะเฮ้ยฮะ
ฮะ ฮะ
อะไรเนี่ยฮะ
ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยฮะ
ฮะฮะเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
นั่นตัวเรานี่นะ
เออทำไมมีตัวเราอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ย โอ้โหจะว่าไปพอตัดผมแล้วทรงผมนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เอกว่ามันทรงเดิม <laughs> ทรงเดิมนี่นะ
ทรงเดิมเหรอโอ้เดี๋ยวนะนี่เราออกมาอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
ใช่ โอ้พี่เอกว่าน่าจะออกมาอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งเลยเนี่ยนะ
โอ้ ออกมาอยู่บนเกาะที่มันมีแต่ท้องฟ้าแล้วก็ต้นมะพร้าวอ่ะ
เออเกาะชัดๆอย่างนี้
แล้วเราจะทำยังไงกันดีผมก็ยังไม่ได้ตัดหรือไงเนี่ย
เอาเป็นว่าหาทางกลับจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะ
แต่จะว่าไปทรงนี้ก็สวยดีอยู่แล้วนะลุงงี้ไม่ตัดดีกว่า
เออเขาจะทำยังไงเนี่ยเอาแล้วทำไมของพี่เอกยัง21นะ อ๋อพี่เอกลืมเหยียบตรงนี้
ลืมเหยียบเหรอ
ใช่พอเหยียบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะครบเลยนี่ไงพี่เอกได้อวาดมาแล้ว
ได้เอาหวานมาแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยไปตัดผมกันใหม่ก็แล้วกันในวันนี้พี่ฝนขอไว้ทรงเดิมก่อนนะจ๊ะ
ได้อวาด จะไว้ทรงเดิมอย่างนี้เหรอ แล้วจะตัดทำไมตั้งแต่แรก
<laughs>
โอ้ปัดโถเอ้ย